ปลาอย่างวะโอ้ จักตัว กี่ตัวเงียบเงียบโอ้โหนึกว่าเงียบนึกว่าเงียบ ไม่ใช่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกเยอะไกลผู้น้องหึมห่ำหึมห่ำอยู่ฟ้าพี่น้องหัวกระเซ้าเงียบไปบางหนึ่ง ว่าสิตกมาครับผมตกบ่ฮอดดอก กะฮ้อนเอ้าคือเก่าล่ะครับฝนบ่ตกแต่ว่าอาทิตย์ก่อนก็ตกมาใส่อยู่ เพราะได้เย็นๆครับ เดี๋ยวพามายามรอบ ปลาบู่ครับผมพี่น้องมาดูกันว่าจะหมานไหมครับ มาพี่น้อง มาดูหลังแรกกัน โอ้ยหมานว่ะทุกทีมันบึ้มนะโอ้ยชนชนชนพี่น้อง ชนชนชนว่ะ แม่นบ่ แม่นบ่อู้เห็นแล้วตัวนึงเห็นแล้วตัวนึงปลาอย่างวะอู้ จักตัว กี่ตัวพี่น้องอู้ อู้อู้ สามตัวงามๆ เข้ามาเยอะเท่าไหร่โอ้โหใหญ่ๆ สวยเหลืองซึ่งปึ้งครับผมพี่น้อง สามตัวแน่นๆเลยครับ โอ้โห ปลาบูครับผมพี่น้องโอเคครับผม มาพี่น้อง หลังที่สอง หลังนี้ จะเป็นยังไงบ้าง มีไหม อุ้ยคือขาดใช่ปะ ก็ เงียบๆเว้ย เงียบเงียบโอ้โหนึกว่าเงียบนึกว่าเงียบ ไม่ใช่ มีตัวนะครับ มีตัวนะครับกี่ตัวโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห สี่ตัวบึ้มบึ้มพี่น้องโอ้โห ดูลอดช่องไปครับ แม่ ปลาปูแน่นๆ สี่ตัวงามๆแล้วก็กุ้งอีกนิดหน่อย โอ้โหใช้ได้ครับผมเหยื่อหมดเลย โอเคครับ มาพี่น้อง ดูหลังนี้กันครับผม มีตัวหรือเปล่า เงียบเงียบโอ้ย เป็นสู้มือเลย มีไหมล่ะเห็นแล้วตัวหนึ่งปลาเลย ปลาอะไรอีกอุ้ยรอบมัน ขาดนี่หว่า ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องปลาบูเล็ก นี่ออกตรงนี้ขาดนะครับ ซ่อม โอเคครับผมมันหมานครับ หลังนี้ครับผมเป็นไงกันบ้างพี่น้อง ดูดึงไปนู้น มีหรือเปล่านะ เนี่ยจะโอเห็นอยู่ครับผมเห็นละเห็นละ มีตัวครับ แต่รู้จะเข้าเยอะไหม เห็นละหนึ่งตัว อยากเจอตัวใหญ่ๆนะใช่ไหมโอ้โห พี่น้องปลาอะไรนะโอ้โห ตัวนี้ใหญ่ เอ้า อยู่กับเพื่อนเลย ต้องแบบนี้พี่น้อง เนี่ย ตัวดีนะครับโอ้โห ใช้ได้ครับ แบบนี้เท่านั้นโอเคครับผม เป็นยังไงเข้าเยอะไหม ส่งได้ไหม เข้าเยอะไหมเออโอ้โห ตู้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 กี่ตัวครับวิ่งเยอะจังวะโอ้ตัวหนึ่ง โอ้โห กุ้งแทบหมดพี่น้อง เราก็นึกว่าตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ครับใช้ได้ครับผมพี่น้องแต่ละตัว โอ้กุ้งแทบหมดเลยครับ มาพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับผมก็ได้หลายเติบนะปลาบูนะสาม หกเก้า สิบเอ็ดตัวครับผมสิบสองตัวตัวเล็กในนี้ แล้วก็กุ้งเรือซ้ำนี่ละ ปลาบูทื่นเบิดพี่น้อง โอ้ ผลงานครับผม หมันหมานครับ ปลาบูปลาเนื้อดีราชนีปลาน้ำจืดฝนตกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ก็คือเราจะชั่งปลาบูครับผมพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วครับผม ได้สองโลครับผมตีเลขกลมๆสองโลพอดีครับผมรอบแค่หกหลังนะผมพี่น้อง หกหลังได้ปลาบูมาสองโลถือว่าคุ้มมากๆเลยครับผม มันหมานครับ